ท่านเคยเล่าให้ฟังว่ากลางค่ำคืนเนี่ยก็ยังเคยเห็นเรือ ลำใหญ่เนี่ยมาลอยอยู่ตรงตรงแม่น้ำ และท่านก็ยังเชื่อต่อไปว่าดวงวิญญาณของ พระนางเรือล่มเนี่ยก็ยังสิงสิงสถิตอยู่ที่นี่ วันนี้บ้านบุญตาเราพามาวัดกู้นะครับ หรือวัดพระนางเรือล่ม เดี๋ยวเรา เรามาชมบริเวณนะครับ ความความสวยงามของวัดกู้กัน นะครับ วัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่มเนี่ย เป็นวัดที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ด อันนี้เรามาดูในเรื่องของเรือนะครับ เรือเรือสมัยโบราณเนี่ยจะเป็นเรือไม้ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นพศสองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรา เดินมาที่ศาล กันนะครับ อันนี้จะเป็นศาลสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นมาดูกัน นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นภายในนะครับ อันนี้จะเป็นความสวยงามมีพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ รูปภาพต่างๆ ตรงนี้อยากจะบอกสายมูว่าสามารถเข้ามาขอพร นะครับ ขอสิ่งดีๆ ขอในเรื่องของโชคลาภก็ได้นะครับ เออแต่อันนี้ต้องต้องห้ามอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความรักนะครับ อันนี้จะขอไม่ได้ จากที่เราเห็นเนี่ยแสดงว่าก็มีมีคนเข้ามา มาขอแล้วก็มีมีการถวายในเรื่องของหมากพลูนะครับผลไม้ ครับ ชมบรรยากาศรอบๆของของศาลนะฮะ ครับ ก็เคยได้มีโอกาสได้คุยกับอดีตเจ้าวาดของวัดกู้นะฮะ ท่านเคยเล่าให้ฟังว่ากลางค่ำคืนเนี่ยก็ยังเคยเห็นเรือ ลำใหญ่เนี่ยมารออยู่ตรงตรงแม่น้ำ แล้วท่านก็ยังเชื่อต่อไปว่าดวงวิญญาณของ พระนางเรือล่มเนี่ยก็ยังสิงสิงสถิตอยู่ที่นี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะขอเรื่องโชคลาภหรือขอในเรื่องของ สิ่งดีๆเนี่ย ท่านบอกว่าสามารถ ขอได้ แล้วก็จะได้ในเรื่องของความสมความปรารถนา ทุกประการ ครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ เครื่องราง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บ้านบ้านมนตาเราแนะนำในเรื่องของนาคบาศที่แกะจากแร่เขาคึม นะครับ นาคบาศคือที่แกะจากแร่เขาคึมเนี่ยจะเป็นของทนจิตมีฤทธิ์อยู่อยู่ในตัว เขาเชื่อว่าจะ ช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ตอนนี้เราเรามายืนอยู่ตรงสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เครื่องรางของขลังก็ต้องเป็นเครื่องรางของขลังที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับตอนนี้ก็ต้องฝากคนคนสายมู การที่จะเลือกหาของที่ติดตัวหรือสิ่งเสริมเนี่ย ก็ดูแต่ของที่เหมาะสมกับ ตัวของของท่านเอง แร่ของคึมก็จะเป็น เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่บ้านบ้านมนตาเราแนะนำ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของบ้านมนตาหรือทางช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนล ครับ นาคบาศเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงูงูกินหาง นั่นนั่นหมายถึงว่าเราจะมีกินมีใช้ ไม่มีอด ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีสองวงเขาจะเรียกว่านาคบาศเลขแปด ซึ่งจะเป็นในเรื่องของคนจีนก็จะบอกว่าเป็น infinity คือร่ำรวย ไม่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น นาคบาศจึงเป็นในเรื่องของเครื่องรางของขลังที่เสริมในเรื่องของโชคลาภแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ย นาคบาศก็จะเป็นสอนของอินทรชิตที่รบรบชนะพระอินทร์ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาติดตัวแล้วก็ ป้องกันในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำได้ครับ อันนี้ราคาไม่แพงติดต่อได้ทางเพจของทางบ้านมนตาแล้วก็ทางหรือทางช่องเจ้าพระยาชาแนลได้ จิ้งจกนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องราง อีกชนิดหนึ่งที่เสริมในเรื่องของการค้าขาย พุทธคุณก็เชื่อกันว่าการมีจิ้งจกเนี่ย กินหางกันเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภเรื่องเงินทอง เรื่องสิ่งสิ่งดีๆทำมาค้าขึ้น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีในเรื่องของกิจการร้านค้า หรือว่ามีในเรื่องของ ครอบครัวที่มั่นคงแข็งแรงอะไรเงี้ย อันนี้สามารถที่เราจะเอาไปบูชาได้ ถ้ามีเอาไว้ตามบ้านก็จะทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข อันนี้ต้องบอกกันก่อนก่อนว่าราคาไม่แพงนะครับ คนมีรายได้น้อยสามารถ เอื้อมถึงได้อย่างเนี่ย เรามีไม่เยอะ บ้านคุณตาเราจะมี เครื่องรางที่ไม่มาก และนี้แกะจากแร่เขาคึม อันนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับ ตอนนี้ เรามายืนอยู่ตรง ศาลของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดกู้ เดี๋ยวเราจะทำการสักการะ นะครับ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง ผู้ชมที่อยู่ที่รับชมทางช่องเจ้าพระยาชาแนลทางเพจของทางบ้านบุญตากันนะครับ ขอในเรื่องของโชคลาภและสิ่งดีๆเข้า เข้ามากัน นะครับ
โอเคครับช่วยแนะนำนิดนึงว่าตะไคร่ที่นี่มาจากไหนครับ
อ๋อ มาจากนู่นนะคะทางใต้อ่ะ คือนครศรีธรรมราชธรรมราชอ่ะ คือวัดเจดีย์อะค่ะ
วัดเจดีย์วัดเจดีย์ มีคนมาขอโชคลาภเยอะไหมครับแต่ละวัน
ก็เมื่อก่อนนะเยอะค่ะ
ปัจจุบันน้อยลงไปนิดนึง
มันก็ drop ลงไปนิดนึง
ตามกระแส
ตามกระแสนะคะ
แต่ท้าวเวสนี่เข้าใจว่าเสมอต้นเสมอปลายนะ คนก็มาขอ
ท้าวเวสนี่ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ
คนมาขอมีไหมโชคลาภจังๆเลย
มีค่ะ เมื่อก่อนนะมี ส่วนมากเขาจะเป็นถวายดอกกุหลาบ
อืม
กุหลาบแดงกุหลาบสดนะคะ แล้วก็น้ำแดง
ครับ ที่นี่ชุดละเท่าไหร่ฮะชุดละสามสิบ
ชุดเล็กสามสิบถ้าเป็นชุดใหญ่น้ำแดงห้าสิบ
ชุดใหญ่ ห้าสิบแล้วถ้าเป็นของเอ่อตะไคร่
แต่ไข่ก็จะมีชุดห้าสิบค่ะ ถ้าเป็นชุดเล็กอะยี่สิบบาท
เหมือนกันใช่ไหมครับพวกนี้ตะไคร่อยู่ด้าน
เหมือนกันค่ะ
ตะไคร่อยู่ด้านนี้นะ
ค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะที่มีขนมอะค่ะ
อ่า
มีไก่ มีขนม มีน้ำแดงอะค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ลองดูความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีทั้งชุด นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของไก่ที่อยู่ในบริเวณศาลเนี่ยเยอะมากเลย แต่ขอในเรื่องของโชคลาภมันมีพวกของเล่นต่างๆนะครับ ใครเข้ามาที่วัดกู้แนะนำให้มาขอ พรหรือขอ โชคลาภจากตะไคร่ได้นะครับ ถ้าพูดถึงในในเรื่องของเอ่อเครื่องรางของขลังที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองเนี่ยบ้านมนตาเราแนะนำคดปวก คดปวกเนี่ยจะเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งที่เป็นของของดีที่อยู่ในในตำนาน ส่วนมากเนี่ย จะพบได้ก็คือใต้จอมปลวกใหญ่ๆพุทธคุณเนี่ยก็จะ ช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองต่างๆคดปลวกเนี่ยจะมีลักษณะสีดำแล้วก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นตัวเมีย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแท่งยาวเนี่ยจะเป็นตัวผู้ ครับ พุทธคุณถ้าเป็นไปได้เนี่ย ให้เอาติดทั้งตัวผู้และตัวเมีย การบูชาเนี่ยเขาจะเขาเขาจะบอกเลยโชคดีจะคูณสองทันทีเลย นะครับอันนี้ก็ราคาไม่สูง สามารถทักมาได้ที่เพจบ้านบ้านมนตาหรือในช่องเจ้าพระยาชาแนลได้ เป็น สิ่งที่บ้านมนตาเราแนะนำ
เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของตะไคร่ซึ่งทางทางคุณพี่เรียกว่าอะไรนะพี่ไข่
พี่ไข่ค่ะคือจะเรียกเขาพี่ไข่ค่ะคือค่ะ
พี่ไข่ พี่ไข่นะ อืม มีชาวฮ่องกงมา
ค่ะคือจะมีแต่รู้สึกว่าเขาผู้ชายเขาจะเป็นคนฮ่องกงเขาทำธุรกิจนะคะ
ครับ ครับ
เขามาแก้บนรู้สึกจะเป็นประทัดหกหมื่นนัดเขามาไหว้อะค่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเออคือเลยถามเขาว่าเออได้เรื่องโชคลาภหรือว่าเรื่องอะไรคะเขาบอกว่าเรื่องงานเขาขอคือเขาทำธุรกิจนะ คือเขาขอให้ได้ตามยอดตามเป้าอะไรทำนองเนี้ย
ก็ได้
ค่ะเขาบินมาแก้บนตรงนี้โดยโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะ
ค่ะเขาเขาบอกเขาบินมาสามวันเขามาเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์จริง
คือเขา ที่เขาบอกว่าไม่รู้จักวัดนี้หรอก แต่ทีนี้เขาดูเขาที่เขารู้จักองค์องค์ไอ้ไข่เนี่ยคือเขาดูจากเพจของเพจหนึ่งที่ที่เขาทำลงในรายการนะคะ
ๆครับ
แล้วเขาก็อัพอัพรูปองค์เนี่ยไว้หน้าไอ้โปรไฟล์โทรศัพท์เขาแค่เขาจิตระลึกถึงนะคะเขาก็สำเร็จ
อืม นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของพี่ไข่
ค่ะ
วัดกู้
ค่ะ
โอเคครับ
ครับตอนนี้เรามายืนยืนอยู่ตรงพระใหญ่นะครับ วิหารพระพุทธไสยญาติของวัดกู้ นะครับเป็นพระองค์ใหญ่เป็นพระนอนองค์ใหญ่ของจังหวัดนนทบุรี อันนี้เราขอเตรียมเอาไว้ขอพรให้กับ ท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะสายมูที่รับชม ในช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลนะครับขอสิ่งดีๆ จะช่วยให้ทุกท่านที่รับชมเนี่ยประสบในเรื่องของผลสำเร็จตามความปรารถนาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเชิญครับ ครับ ตรงนี้ที่เรามายืนเนี่ยเขาเรียกวิหารเรือที่อยู่บริเวณของวัดกู้ที่เป็นเรือของ เรือโบราณนะครับ อันนี้ลองลองมาดูกันนะครับ อันนี้ต้องใช้วิจารวิจารณญาณนะฮะว่า อันนี้เป็นเรือ นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย เราเข้ามาที่วัดกู้ หรือวัดพระนางเรือล่มเนี่ย ก็จะมีจุดที่เราขอในเรื่องของโชคลาภและสิ่งดีๆเนี่ยได้หลายจุด นะครับ วิหารเรือก็เป็น อีกจุดหนึ่ง ที่เขา จะมาขอเรื่อง โชคลาภหรือเรื่องสิ่งดีๆเข้ามานะครับ อันนี้ก็ฝากสายมูหรือคนที่รับชมที่ช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลเนี่ย ถ้าเข้ามาจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในวัดกู้ ที่ทางบ้านมนตาแล้วก็ทางช่องแนะนำครับ